ย
จ้ะ
มาดำหน้าเด้อ
สบายดีดูสบายดีดูเฮ็ดอ่ะ
เฮ็ดได้สบายดี
สบายดีดูลูก สบายดี
สบายดี
<laughs> มันสิว่าเฮ็ดหยังว่า
มาดำหน้าชอยแอนดี้นั่นเด้อว่าสิลูก
คนเฮ็ดเวียกบ่ได้ ว่า
ย่าแอนดี้ดำหน้าคนเดียว
<laughs> มาดำหน้าซอยแอดดี้บ่
มาดำหน้าชอยแอนดี้นั่นเด้อนั่นน่ะ
เอิ้นพอมาดำหน้าซอยว่า
มาเด้อมาเด้อว่าสิ
มาดำหน้าซอยย่าเด้อดำหน้าคนเดียวนี่อย่าเล่นดำหน้าคนเดียว
มาเด้อมาเด้อ
ว้า มันอยากจับหมวกเหรอ
จือว่า
โหย่าแอ่งกะไทยหน้า <laughs> เอิ้นลุงสิแหล่ด้วย มันดำหน้าซอยอย่าเล่นเด้อไว้นี่ <laughs> ย่าแอ่งกะไทยหน้าโห ทั้งเมียกะดำคนเดียว <laughs> ว่าผู้หนึ่งค่าลูกน้อยอุ้มเลาะทงหน้า
ล่างร้านกันเหรอ ล่างร้านกันเหรอทำหน้า
อากาศดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ โหอย่าเล่นเราดำไว้ๆหน้าก็งามๆ
เด้อพี่น้องเอ้ยด้านหน้าเด้อ
ดำหน้างาม
หน้าอยู่พิเศษเด้อ
ๆดำหน้าอีสาอีก บรรยากาศอยู่หน้าทงมื้อนี้เนาะพี่น้องโอ้อากาศดีคัก ตอนแรกมาจะว่าสิแดดไปจัก โดดน้ำขึ้นมาแต่น้องฝนบ่ตก <laughs> บ่มีฝนแห้งเบิดสู่ไร่เนาะโดดน้ำขึ้นมาแต่น้อง ดำไร่ดำนา แล้วก็กินข้าวลงมานำหลัง ถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งก่อนดำนา อยู่ลาว อยู่ไทยเขาเจ้ามีแต่ใส่เครื่องดำแหละเนาะ
ใส่เครื่องดำ
อยู่ไทยเขาเจ้าทันสมัยมีอันเครื่องดำนา
นี่นะคนดำ
เครื่องดำนาเครื่องลกกะเครื่องอันเกี่ยวข้าว บ้านเฮายังดำยังเกี่ยวเองอยู่
บ้านเฮามีแต่คน
มีแต่คนดำ จักตัดข้าวก็มีอยู่แต่ก็อัน เป็นจักตัดธรรมดา บ่คืออยู่ไทย บ้านเฮามีแต่คนดำนี่นะพี่น้อง บรรยากาศดำไร่ดำนา
บ้านเฮา
คันบ่แดดร้อนมันก็พอเฮ็ดอยู่ดำนานี่เนาะมันก็ม่วน เต่งน้ำลงให้ หน้าต่อไปนี่เนาะดูดน้ำขึ้นมาแต่หนองเพราะว่าฝนบ่ตก ฝนทันได้ตกมา
บ่แห้งฝนตก
แต่ละปีกันนี่แหละดูดดำเบิดบัดดำนาแล้วผัดพ้นมาน้ำท่วมเขาตายเบิด คือนาลุ่มอยู่ทางพู้นบ่ได้ข้าวจักปี
ปีนี้เฮ็ดอยู่บ่ปี
เฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ ได้แต่เฟือง <laughs> ได้แต่เฟืองก็เฮ็ดคือเก่า แต่อุก เฮ็ดเสียเงินเสียคำซื่อพี่น้องเอ้ย
เป็นหน้าไว้ว่าเป็นหน้านี่ว่าเขาเรีย งัวเลี้ยงควายซื่อ
นั่นแหละอีพ่อเราบ่อยากถีบหน้าเราเฮ็ดไม้หน้าไว้ อีพ่อเราอันเฮ็ดไม้หน้าไว้ อย่าเล่นดำหน้าไว้ไว้เนี่ยดำคนเดียวก็สิเคิงละ จิ๊บจ้อยแล้ววะ <laughs> ผัวไทยเมียดำ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกะเนาะพี่น้องลกง่ายง่ายกะเขาจะเอาปีนี้ อันนี้เขา11อันนั้นเขา13ปีนี้มีเขา13นำ ฮู้ กะอันนั้นแต่สิเหลือหลายปีนี้นะเอ้ยเล่น ข้อยว่าแต่ละปีตาหนึ่งเขาก็ยังเหลือแล้วตายาวอันนี้นะ ต้องลกดำเขา11เขา13นำแล้ว คันสันเสียดาย เสียดายเขา13ทางนั้นไม่ใหญ่หลีลกคนเดียวเจไผเจมัน อันนี้ยาย <laughs> ยายข้าวผ่อนสอง พี่ไก่กับข้าวผ่อนมาลกกับพ่อนอพี่ไก่ กะเขาจะเอาลกสำบายพี่น้อง
พอพอมาลงนะกับอ่อนแทนแน่เหอะ
แม่ทาอ่อนก็พ่อนอพี่ไก่ข้าวผ่อนมาลกให้พี่ไก่ พาอยู่หันเนาะ ผมกกจำพอใหญ่ ซ้ำสีเอาแล้วมื้อนี้เนาะ100 200พุ่นแหล้ว กะโลกง่าย เดี๋ยวสิลงโลกกะก่อนเด้อพี่น้องบ่แล้วสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งใหม่ นี่บ่ได้แดดฮ้อนมื้อนี้
เราก็ไม่ใหญ่
สบายดีโอ้โหเฮ็ดเวียนเนี่ยเอาไปใส่แม่ก็บ่มีใส่แล้วว่ะ ลงมาว่าดึงหมวกใส่
อีน่าเอ้ย
สบายดีสบายดีพี่น้อง
แต่ถ้าอยากลงไป
ว้ายผู้ใดปิ่งสิจับสบายดีพี่น้องกัน
บ่มีปีง
มื้อนี้ก็ออกมาดำหน้าทงเนาะพี่น้องออกมา
ไอ้ว่ายังบอกว่าบ่มีปีง
หน้าท่งที่สอง มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งมื้อนี้กะงามงามโลกสบายๆต่างกับหน้าเราเทิงหน้าเราเทิงนะ โลกหยากๆขาทั่วโกนมาหน้านี่โลกสบายสบาย
ว่ายังลกเคยได้
เขาเจ้าโลกอ่ะ โลกข้าวเดียวก็ได้4-50แล้วเนาะ อู้อีหลาเพิ่นมางามแท้มาเอาหมวกแม่ไปใส่แล้วบ่มีหมวกใส่แล้วบัดนี้ ฮะ
หมดทั้งตีนนะ
จะมางามแท้แนวดูอีหลานะแนวดูใส่หมวก มันอย่าเลียนบ่อยากลงก็บ่ลงเลย อยากลงมาหลินขี้ตมแน่เกอเพี้ยแหละ ลิระวังมันถิ่มหมวกกัน
อันเด็ก
ขึ้นไปหาแอดดี้เอ็นบ่ตีนเปื้อนเลยเด้น่ะขึ้นไปหลินน้ำหนองพูน
เออมา
กะโลกสบายสบายเนาะพี่น้องเฮาสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะมื้อนี้ตู่นน้อยก็โลกได้10 20มัดแล้วได้20กว่ามัดแล้ว รู้สึกว่าโลกสบายแฮง ฝนกำลังหยิบๆลงมา อากาศดีแน่ ระวังที่หมวกแม่มาหมวกนะ ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อไปหลินขี้ดินแล้วบาดนี้ จีน่าไปหลินขี้ดินแล้ว บ่เคยลงขี้ตมจักเทื่ออยากลงมาหลิน บรรยากาศ เบิ่งลงไปหลินให้หน้าเนี่ยเล่นแล้วเบิ่งสิทายพี่น้องเบิ่ง
จีน่าดำหน้า
นี่ลงหลินขี้ตมแล้วพี่น้อง
ดำหน้า
บ่เคยลงจักเทื่อ <laughs> หาก็ลงมาปีนี้
ไว้
แย่งกันอย่าเล่นดำหน้าสองคน ขึ้นไปเทิงเทียงเด้อลูกเด้อจังหน่อยเจ้าดำ
เด้อ
จังหน่อยเป็นไข่ได้พ้นตก เอาลงไปอีกละ <laughs> ม่วนว่ะ หัวหน้า ไปหลินบอลบ่มีน้ำพุ่นลูก
จีน่า จีน่าก็แย่งไป
ไปดำหน้าซอยเนี่ยแอ่งหัวว่าดำเป็นบ่
เออซอยดีกว่า
จังหน่อยขึ้นไปเทียงเด้อเจ้าเด้อ สบายดี FC นะ สบายดีว่ะ สบายดีก่อน
แม่
เอิ้นพี่น้อง
ไปเฮาขึ้นไปเฮาใส่เปลี่ยนสูตรเด้อ
โดยเปลี่ยนกันล้างตีนดีๆ เปลี่ยนเดี๋ยวสูตรท่านได้เปลี่ยนเปื้อนท่านได้เปลี่ยน
เฮ้อมันถึงน่ะเอาตอนเข้ามาเห็นน่ะ
เปลี่ยนกับเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วบ่ให้ลงมาหลินอีกเด้อบัดนี้เด้อ
น่ะ
มาดำหน้าทงเด้อพี่น้องเด้อมาดำหน้าอยู่พังลาวเด้อไปอยู่ไกลมาซอยเด้อพี่น้อง มาดำหน้าซอยนี่เด้อ ดำหน้าเนื้อน่ะน้องกกทันนี่
ปอนลงทางด้านปอนขาทางนั้นปอนขาทาง
<laughs> ปอนมือมาทางโทรศัพท์อ่ะ
หน้าซอยนั่นจีน่าเด้อ
มาดำหน้าซอยน้องจีน่านี่เด้อพี่น้อง
จีน่าได้ยำ
เอิ้นหน่อยไหมมาดำหน้าหน่อยนะ เออไม้มาดำหน้าเด้อมาลินเอ้าอย่าว่า มาลินขี้ต้มน้ำอีหลาเด้อ <laughs> นี่แองกับยาเล่นดำหน้า สิมาเบิ่งตะกะอันนี้พี่น้องกะงามแห้ง เบิ่งแถวท่านว่าลกกะว่าเทกะแม่จ้ะ เบิ่งผู้บ่าวหน่อยลกกะนี่พี่น้องหาเงินไปหลินไก่ต้นคอน ปานนั้นอยากถ่ายยูทูบ <laughs> อยากเฮ็ด YouTube เพิ่นว่า ยัง
สิดูดน้องที่ปอกง่าย
เอาเผาไว้ได้แม่สิลกกะ ลินเลาะดิหลานะลินจังไดก็คืนไปมันแดดมาแหละ มันแดดเลยคืนเด้อ
นู่นน่ะเนาะ
สิใส่จับกล่องใหายนี่จัก2 นาทีนี่พี่น้อง ลกเทื่อร้ายแล้วมันโปรดพี่น้อง หัว
นี่
ตัวลกบอลนั่นไปหาลกบอลพลอยเดี๋ยววานจากสบายตัวจากบ่ขี้ขาน ตัวลกบอลโปรดตัวก็ขี้ขาน หูข้างกลางหูมันมอน ปานนั้นอยากได้เงินไก่หลินไก่ตัวก่อน <laughs> ไอ้ว่าเราสิจับกล่องให้แม่ลูกแป๊บหนึ่ง
ไปล้างมือก่อน
ล้างมือเสร็จมาโลจับข้าวเดียวนี่ เบิ่งยายแตงลก ลกกะงามเด้อพี่น้อง งามกว่าปีกาย คือบ่มีหญ้าปานใดเนาะปีกายคือว่าหญ้าหลายๆเนาะ
ปีไก่มันห่าง ปีไก่มันห่างซูน
หญ้าก็บ่ปานใด
หญ้ามันเกิดเบิดเลยพี่ก้านี่
นี่ลูก ลกหญ้าออกเบิดมันแล้วบ่มี
นะเกิดเพิ่น ว่า สะอาด แล้วก็นี่นะ
มาอันจับลกอันมัดจักสองมัดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ พอว่า ขายได้บัดนี้ เบิ่งยายแตงลก
แดดแล้วมัน
เวลาขึ้นเที่ยงไว้ลูกว่ามันแดดไว้ มันแดดร้อนนะพ่ะ คืนคืนคืนจังไหนเป็นไข้ ไปหลินน้ำหนองคัดดีอยู่เทิงพุ่นลูก เอานอนเจ้าก็ไปนอนหลินโทรศัพท์อยู่
ใช่แล้วหุ่งมาก
เอาบ่โทรศัพท์เสียหายนี่ บ่หาด้วยว่ะเบิ่งแมงมัดบาทหนึ่ง
คือนะใครดาว
จ้างลกกะมัด1,500พี่น้อง ยังมัด1,500อยู่เด้อ ยังบ่ทันได้ขึ้นราคา
แซ่บอยู่
คันมันลกเนี่ยพุ่นละ
บ่มันติดแต่
แดดน้องมาแล้วบัดนี้ ระวังน้องตกเด้อว่า คืนคืนลูกมันแดดนะนะนะ คืนคืนมันแดดมันแดดจังไดเป็นไข้ ว่าพระจักสิลกข้าวเดียว หนึ่งสองสาม เห็นหนากันอยู่บ่
มันเอาบ่ได้ดอกมันอยู่สูง
เอาก็ได้ มาลกกะเด้อพี่น้องมาอยู่พี่ฮะ
ผูกไว้อยู่งานงิ้วพูน
พี่มาถ่ายย้ำมาไกลๆถ่ายไกลๆเห็นอยู่
อยู่งานงิ้วก็งิ้วพูน
มาลกกะเด้อพี่น้อง มาลกกะซอยนี่เด้อ เบิ่งสิลกให้พี่น้องเบิ่งนี่ควบง่าย ควบว่าลกง่าย
เอามันโลกบ่ได้ให้ต้อนมันจังคัก
นี่บดมาเลย มีแห้งแล้วบดมาอีกแล้ว
กินแต่ข้าวพรรษาจนฮอดสงกรานต์
ฝากกันพี่น้อง
เนาะลีแหละ
พี่น้อง หาคนไหนก็พอดี
ไอ้ดาคือแล้วปะ
หาพอดี ขึ้นละ
แม่
คืนย่านเป็นใคร
งานมันจะลายให้คืนมาคืน ถ้าเราจะลงมาซอยแม่ก็ได้ฮะซอยพี่ยะ
แพงลูกคนน่ะ บัดใหญ่ซะก่อนจากลงมา
แต่
บ่แล้วไงก็ชื่อแหละ
มาอยู่ห้องเพื่อนเด้อ
ใหญ่ซะก่อนจากลงมาลกมาดำ
คอยบอกบักเอกกันเด้
เนี่ยมีแต่ให้ขึ้นให้ขึ้น
ถ้าเพิ่นบอกให้นอนเว้นสิเว้านี่เด้อเอกจงไปนอนบัดใหญ่บัดนี้มันเว้าอีหลีใด
ลกสองเผืองจากได้อันมัดพี่น้อง
บ่ว่าจงลุงบอกว่าจงไปนอนบัดใหญ่อะเนาะป๊าดเพิ่นเนาะ
พอแล้วปะจ๊ะ200ฝ่ายแล้วปะจ๊ะ
ยังกล้านี่ก็แป้วลงพ่อแล้วเฮ็ดได้ให้งูกินบ่
ป้าในหากมันน่ะพี่น้องพอดีเนาะหากมันน่ะ หากบ่ยาวปานใด
นะ
หากบ่ยาวมันก็เลยน่ะลกสบาย
เอ
สแตงของเจ้าหรือของข่อยน่ะ
อม้วนตอนลูกเจ้านี่
เออ
แต่เนาะ
ทางไปจุดทางนี้
แม่นอยู่ขอก็ว่าอีค่ะว่ามัน
มันเลย
อันนี้คือ
กู้
ก็คือดินโปขึ้นมานำอยู่ได้แหละ เป็นแทนอยู่ ขนาดว่าโลกเสือแล้วเนาะ
มาจ่ายกัน กำที่สอง
ดีถึงไรตื่น
เอาที่มันบอกมันปวด นี่ สองกำจากได้มัดหนึ่งพี่น้อง
ว้าว เป็นว่าแห้งสิขาดมันเดี๋ยว ถือคาบท้องคุณนะตัวใหญ่ๆน่ะ
น่ะ
ตัวน้อยมันบ่อยู่มันออกบ่มันขาด ตัวใหญ่น่ะอยู่
มีป่าหลายบ่
แหขาดแล้วว่าระวัง ขาดก็ขาดมงเผามันดิ ตัวใหญ่น่ะอยู่มันบ่เห็นมันเด้
นี่ได้แล้วนะพี่น้อง เป็นได้งามอยู่บ่ มัดกะมาพันหา เนี่ยเบิ่ง นี่เนาะของตุนหน่อย ได้แล้วสาวมัด แดดแดด
นกก้ามันยังหาคนมัดให้บ่ได้มัน
เบิ่งก็มันถ่าย พี่น้องตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วเนาะ11 โมงแล้ว สิขึ้นมาต้มหน่อไม้นี่เนาะต้มหน่อไม้แกงเพลง แกงเพลแกงบายเพื่อสิได้กิน <laughs> นะหน่อไม้บ่ได้ต้มไว้
คุณมาเถอะมาจับมันแน่
ทางนี้ก็เอิ้นแม่อยู่ เฮาเราบ่ได้ต้มไว้แต่เช้าเนาะกะลีคำสันเฮาขึ้นมาก็มีแต่แกงเลยเนาะ นี่เล่นก็ดำหน้าอยู่ สิปอกหน่อไม้ล่ะ มันมีคนจับกล่องนะทุกคนสิปอกหน่อไม้เห็นผมมีดอยู่เทิงบ่ตาย
ฮะ